สวัสดีครับ วันนี้มีสรุปข้อมูลของ vivo X90 Series ก่อนเปิดตัววันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ในจีนนะครับ ก็จะเห็นว่าเรื่องของดีไซน์มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรเลย โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ย ก็ยังเป็นฝาหลังแบบหนังเทียมอยู่นะครับ แล้วก็มีแถบสีเงินอยู่ ซึ่ง body เนี่ยจะมีให้เลือก 3 สีก็คือสีแดงนะครับ อย่างที่เห็น แล้วก็มีสีดำนะครับ สีดำจะคลาสสิกเลย แล้วก็มีสีฟ้านะครับ อันนี้ก็แปลกใหม่ดี สีส้มเนี่ยเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับรุ่น Pro Plus แล้วก็มาพร้อมกับชิปประมวลผล Dimensity 9200 จาก MediaTek ซึ่งถือว่าแรงมากๆนะครับ น่าจะมีอยู่ใน vivo X90 กับ 90 Pro ส่วนรุ่น Pro Plus ก็จะใช้ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ แล้วก็มีชิปประมวลผล vivo V2 ISP ซึ่งจะเสมือนการ์ดจอแยกบนคอมพิวเตอร์นะครับ แต่อันนี้เอาไว้ประมวลผลด้านภาพถ่ายกับวิดีโอโดยเฉพาะ แน่นอนว่าเขามีไว้เพิ่มรายละเอียดของสีสันภาพอะไรต่างๆ ด้วย AI นะครับ ซึ่งมันจะแก้ปัญหาในเรื่องของข้อจำกัดฮาร์ดแวร์ต่างๆ ด้วย Computation AI นะครับ ถ้าใครเคยใช้ vivo X80 ก็จะเห็นผลชัดเจนมากๆ ด้านฮาร์ดแวร์นะครับ รุ่น Pro Plus เนี่ยคาดว่าจะมาพร้อมกับ 4 เลนส์ก็คือ Main 50 ล้านพิกเซลที่เป็นเซ็นเซอร์ 1 นิ้วนะครับ Ultra Wide 48 ล้านพิกเซล Periscope Lens Optical ที่ 64 ล้าน แล้วก็ Portrait ที่ 50 ล้านพิกเซล ซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยใช้เซ็นเซอร์ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวอย่างภาพถ่ายให้ชมกัน ต้องบอกว่าของเขาที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีทั้ง Ultra Wide เนาะแล้วก็มีเลนส์ปกตินะครับ แล้วก็มี 2x ที่เป็นเลนส์ Portrait นะครับ แต่ก็เอามาถ่ายพวก landscape อะไรทั่วไปได้ แล้วก็มี Periscope นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคุณภาพรูปถ่ายเนี่ยดีมากๆ แล้วสีสันต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ อันนี้จะต่างจากรุ่นอื่นๆที่อาจจะซูมแล้วสีเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีภาพถ่ายเป็นสถานการณ์อื่นด้วยนะครับ ซึ่ง character ของสีสันต่างๆเนี่ยโคตรสดเลยนะครับ แต่มันจะ contrast จะไม่หนาจัดเกินไปนะครับ ผมว่าของเขาที่ถ่ายออกมาเนี่ยสวยดีนะครับ แต่ของจริงก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับเนี่ยโดยเฉพาะภาพกลางคืนเนี่ยเหมือนเราใช้กล้องใหญ่ถ่ายเลยนะครับ ผมว่ามันโกงอยู่พอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปไว้ตอน test เครื่องจริงดีกว่านะครับ ก็ภาพรวมของ vivo X90 Series ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่เรียกว่าสรุปสเปคเนี่ย ผมว่าโหดทั้งเรื่องของ performance นะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องที่เรียกว่าเขา R&D กันแบบถึงพริกถึงขิงนะครับ ก็พบกันวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับ